ช่วย
พี่นุกดูสิในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่
เฮ้ยฟองน้ำเจอแล้วสองพัน
พอแล้วพี่นุกไปเร็ว
Lovely Kids Thailand
ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างพี่นุก
พี่เหยียบจะหมดแล้วเนี่ยฟองน้ำอะได้ขวดเยอะไหม
พอได้อยู่ เดี๋ยวหนูว่าจะไปหาซอยข้างหน้าต่อ
อืมเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย อย่าบอกนะว่ามากำเริบตอนนี้ เอายามาหรือเปล่าเนี่ย เอายามาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ฮะ ไม่ได้เอามาเหรอ โอ้ย
เอ๊ะฟองน้ำ นั่นป้าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไหน นั่นป้าเขาเป็นลมนี่พี่นุก
หนู หนูช่วยด้วย ช่วย ช่วยป้าด้วยหนู
พี่นุก
เร็วฟอง ป้าเป็นอะไรครับ
ป้าเป็นหอบ
ได้ได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะ คนมีเรื่องกัน แบบนี้ต้องถ่ายวิดีโอ
พี่นุกดูสิในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่
เฮ้ยฟองน้ำเจอแล้วสองพัน
พอแล้วพี่นุกไปเร็ว
โหปล้นกันกลางวันแสกๆ แบบนี้ต้องโพสต์ประจาน โห ทำร้ายคนแก่ด้วย น่ากลัวจัง เข้าบ้านดีกว่า
หูยกำลังหิวพอดีเลย หืมขอฟาดแบบไม่เกรงใจเลยแล้วกัน ขัดจังหวะจริงๆ ฮัลโหลออมว่ายังไง คลิปไหน เออเออเดี๋ยวเข้าไปดูแค่นี้นะ
อ้าวคุณแม่ ทำไมกลับมาช้าจังเลยคะ ไม่ได้ขับรถไปเหรอ
ไม่ได้เอาไปลูก แต่ที่ช้า เพราะอาการหอบแม่มันกำเริบ
ฮะ จริงเหรอคะคุณแม่
จริง ดีนะมีคนมาช่วย อ่ะ พิซซ่า
ค่ะ บีมสั่งมาทานด้วยกันไหมคะ
หนูสั่งใหม่ได้ไหมลูก พอดีแม่จะเอาไปให้คนที่เขาช่วยแม่
ได้ค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ
ค่ะ เมื่อกี้ยายออมบอกให้ดูอะไรนะ เฮ้ย
ในกระเป๋าตังค์อะมีเท่าไหร่
เฮ้ย เจอแล้วสองพัน
พอแล้วไปเร็ว
นี่คุณแม่โดนทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ
หืม ทำร้ายแม่ฉันไม่พอ ยังจะขโมยกินพิซซ่าอีกเหรอ ออกไป อะไรเนี่ย อยากมีเรื่องหรือไง
หืมมีอะไรกันน่ะ
พี่มาทำพวกหนูทำไม
ยังจะกล้าพูดอีกนะ
หยุดนะบีม
คุณแม่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก หนูทำอะไรของหนูอะบีม
หนูกำลังจะสั่งสอนผู้ที่ทำร้ายคุณแม่ไงคะ คุณแม่ไม่ได้ดูคลิปหรอคะ สองคนนี้เขาปล้นทรัพย์คุณแม่นะคะ
บีม หนูเอาอะไรมาพูด สองคนนี้ก็ช่วยแม่ไว้ต่างหากล่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ แม่คงไม่รอด
ป้าเป็นอะไรครับ
ป้าเป็นหอบ
แล้วป้ามียาหรือเปล่าครับ
ไม่มี ไม่ ไม่ได้เอามา
แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะพี่นุก
ต้องไปซื้อ ซอยข้างหน้ามีร้านขายยาอยู่
แต่เราไม่มีเงินนะพี่นุก
ป้าน่าจะมีเงิน
พี่นุกดูสิในกระเป๋าตังค์อ่ะมีเท่าไหร่
เฮ้ย ฟองน้ำเจอแล้วสองพัน
พอแล้วพี่นุกไปเร็ว
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย ขอบคุณนะ ที่ช่วยเหลือแม่ฉัน
ไม่เป็นไรครับ
เออแต่เมื่อกี้ ฉันเห็นพวกเธอขโมยกินพิซซ่านะ
ใช่ที่ไหนล่ะแม่เอามาให้เขาเอง อยู่นี่นี่เอง นี่เด็ก
ครับคุณป้า
ๆฉันเอาพิซซ่ามาให้
เอ่อ คือ
ไม่ต้องเขิน อ่ะ เดี๋ยวฉันไปวางที่หน้ารถแล้วกันถ้าหิวก็ไปหยิบกินเอานะ
เอ่อ ขอโทษอีกรอบนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมหนูถึงคิดและตัดสินเขาแบบนั้นล่ะ
เอ่อ คือหนู
เพราะเห็นเขาแต่งตัวและทำอาชีพนี้ใช่ไหม
ค่ะคุณแม่
จำไว้นะลูก คนบางคนแต่งตัวดีแต่ไม่มีน้ำใจก็เยอะแยะไป
ค่ะคุณแม่
ในขณะที่คนบางคนแต่งตัวไม่ได้เลิศหรูแต่มีน้ำใจมหาศาล นี่แหละ คือสังคมของเราในทุกวันนี้
ค่ะคุณแม่ หนูเข้าใจแล้วค่ะ มา มากินพิซซ่าต่อ
ครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand